สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ควานก็ได้นำผลไม้นะคะ ที่แบ่งไว้นะคะ ที่คุณ Meh Mali แล้วก็คุณพี่ยุ้ยทั้งสองท่านนะคะ ได้เมตตาครอบครัวน้องพันธ์กบินกับแม่คำยงในวันนี้นะคะ แม่ควานก็ได้เอามาป้อนคุณแม่คำยงแล้วนะคะ ขอบพระคุณคุณ Meh Mali แล้วก็คุณพี่ยุ้ยทั้งสองท่านนะคะ ที่เมตตาครอบครัวน้องพันธ์กบินกับแม่คำยงนะคะขอให้คุณ Meh Mali กับคุณพี่ยุ้ยนะคะ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมพรปรารถนาทุกประการนะคะ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอให้ร่ำให้รวยนะคะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ฝากน้องพันธ์กบินกับแม่คำยงด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ ขอบพระคุณคุณ Meh Mali แล้วก็คุณพี่ยุ้ยทั้งสองท่านนะคะ ที่เมตตาครอบครัวน้องพันธ์กบินกับแม่คำยงนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ